ก็ โช้คก็ถอดออกมานะครับถอดยากเหมือนกันนะครับ ลองกดดูหลาย ๆ ครั้งก็พบว่ามีคราบน้ำมันเลื่อมๆบริเวณแกนนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วแกนก็ยังใสดีนะครับ ก็ไม่ได้เป็นลักษณะต้องห้ามของผมนะครับ ก็คือแกนต้องไม่เป็นรอยนะผมแนะนำให้ให้ซ่อมเลยนะครับทำเป็นเลเวลสองไปนะครับ จากความบอกเล่าคือใช้มา สี่ ปีไม่เคยทำเลย แล้วก็การขี่ Enduro ในป่ามันก็จะหนักหน่วงหน่อยนะครับ มากกว่าการขี่ถนนนะครับแนะนำซ่อมเป็นเลเวลสองนะโช้ค CRF นะครับทำการถอดมาทำความสะอาดนะครับ ก็ ลองกดดูพบว่ามีคราบน้ำมันนะฮะ ก็เลยแนะนำให้เจ้าของเปลี่ยนชุดซ่อมไปเลยนะครับ ก็เป็นการ service level สองนะครับ จะได้มีประกันเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะเนี้ยถึงเราจะทำไปสมมติว่าเราไม่ อนุมัติการซ่อมใช่ไหมเราทำไปเนี่ย มันอาจจะใช้งานได้สักระยะเวลาหนึ่งนะสุดท้ายมันก็จะรั่วอยู่ดีนะครับ เพราะว่า มันเริ่มมีอาการรั่วแล้วนะครับ สาย Enduro นะครับ มันจะมันจะเสื่อมเร็วนะครับ Hard Enduro เข้าป่าอะไรพวกนี้แต่ถ้าเกิดว่าขี่แค่เล่นๆนะเป็นสันทนาการขี่ทางเรียบยกล้อในในสวนในอะไรบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ มันจะอายุการใช้งานมันจะค่อนข้างที่จะยาวนะครับ แต่ถ้าเป็น Hard Enduro เนี่ยมันจะมันจะชำรุดเร็ว มันจะเสื่อมเร็วนะครับ ทั้งน้ำมันโช้คแล้วก็ ซีลนะครับ พามาดูนะครับน้ำมันนะครับ เคยมีคนมาถามนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันตั้งใจถามหรือว่าตั้งใจมาเสลอนะเขาถามว่าแล้วน้ำมันโช้คแท้มันออกมาแล้วมันเป็นยังไง มันไม่ดำเทาเหรอเขาหาว่า ออกมามันก็เป็นดำเทาเหมือนกับน้ำมันไฮดรอลิก ก็มาดูนะฮะ นี่คือน้ำมันโช้คนะครับ เก่านะครับ แต่ก็ยังมีความเป็นน้ำมันโช้คอยู่นะครับ ก็ไม่ถึงขั้นว่าเป็นเทาเหมือนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ หรือว่า เป็นน้ำมัน โอ อี เอ็ม คุณภาพต่ำๆ ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมโช้ค Ohlins ถึงต้องใส่น้ำมันโช้คนะครับ ไม่งั้นมันก็จะ ไม่นุ่มนะครับ แล้วก็เกิดความสึกหรอขึ้นนะครับ แต่อันเนี้ย สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ ใช้งานมา สี่ ปีนะครับ ก็ยังไม่สึกหรอนะครับไอโช้คแท้นะครับ มีอะไหล่นะครับ ซ่อมบำรุงนะครับ ถอดชิมเปลี่ยนลูกยางกันกระแทกนะครับ ตัวนี้ก็ <coughs> สี่ ปีก็คือมันจะเสื่อมสลายแล้วนะครับ แตะนิดเดียวนี้หลุดออกมาเลยนะครับ ก็รื้อนะครับ เหลือแต่แกนเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกยางกันกระแทกใหม่ ตัวนี้ก็เป็นลูกยางแบบทดแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นชิมวาล์วนะครับ ถอดมาล้างนะครับ แล้วก็ ใส่นะครับตามลำดับนะครับ ไม่ต้องไปโชว์เก่านะครับ ไม่ต้องไปเรียงใหม่นะครับ เราเรียงใหม่เราไม่มีปัญญาเรียงได้เหนือกว่าวิศวกรของ Ohlins หรอก ถ้า คุณเลี้ยงได้เหนือกว่าวิศวกร Ohlins ผมว่าคุณก็คงไม่มาทำโช้คนะครับ อยู่ในร้านแบบว่ากำไรแค่หลักร้อยหรอกครับ คุณควรที่จะไปอยู่ทีมแข่งนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องโชว์ภูมินะครับ มีภูมิความรู้แค่ไหนฮะทำแบบ วางเรียงว่าเวอร์เนียร์วันที่ดูแล้วก็แบบก็ขำดีนะฮะ ในประเทศไทยผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีสักกี่คนที่ทำได้นะ นอกจากครูฝึกผมที่โรงงาน Ohlins นะครับ อันนั้นของจริงครับ ไปเดินอยู่ใน pit รถแข่งนะครับ ก็ทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็ไข torque นะครับ ตามค่ามาตรฐานนะครับน็อตตัวนี้นี่ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าไปทำมาจากพวกร้านที่เขาไม่มีองค์ความรู้นะครับ ไขมาหวานนี่เรียบร้อยเลยนะครับ น้ำมันนะครับ ใหม่เก่าต่างกันลิบลับนะครับ เปลี่ยนใหม่ feeling แรกคุณจะรู้สึกเลยว่ามันนุ่มนะครับ มันนุ่มแล้วก็ flow น้ำมันมันจะดีมากนะฮะ เนื่องจากว่า ของเก่าเนี่ยใช้ไปนานๆน้ำมันมันก็จะเสื่อมนะครับ การสร้างแรงต้านแรงหน่วงนะครับ คุณสมบัติการหล่อลื่นทุกอย่างมัน drop ลงหมด ใช้ไปแล้วก็สักสามปีก็ได้นะครับ สามหมื่นโลสามปีก็ได้นะ ก็ นำมา service นะครับ เลเวลหนึ่งก็ service เรียบร้อยเป็นชุดซ่อมนะครับ ฟังเสียงจังหวะ rebound กันครับ หนักแน่นนะครับ ดังทุกคลิกนะครับ มาดูจังหวะ rebound นะครับ ผมเปิด rebound ไว้สุดนะครับ โช้คก็จะคืนตัวขึ้น เร็วหน่อยนะครับ ลองกดดูครับ แล้วปล่อยครับ ถ้าเราไปเพิ่มจังหวะ rebound ก็จะขึ้นช้า เดี๋ยวจะลอง test ดูนะครับ สักสามสิบครั้งนะครับ จากนั้นก็นำไปล้างแล้วก็ประกอบสปริงนะครับ พามาดูนะครับสำหรับ น้องๆที่ คิดว่าใส่โช้ค Ohlins แล้วอยากจะได้แบบว่า ยุบเยอะๆ เก็บรอยต่อได้ดีๆนะฮะ มาดูนี่คุณต้องซื้อรถแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่แค่โยกเล่นนะ นี่แค่โยกเล่นนะ เนี่ยระยะยุบมันขนาดนี้เลยนะครับ เนี่ยเก็บรอยต่อเก็บอะไรได้ กิ๊บๆเลยนะครับ นี่คือโช้คหลังของ CRF นะครับ ตระกูลนี้นี่ขี่ดีมาก นะครับ ระยะยุบเหลือเฟือนะครับ ความนุ่มนวลก็เชื่อถือได้ชื่อ Ohlins นะครับ